ลูกเทวดาไหมล่ะเมื่อแม่พาลูกตัวน้อยน้อยจริงหรือเปล่าไม่รู้มารอใส่บาตรพระสุดท้ายลูกตัวน้อยแย่งกินทุเรียนจนหมดแถมไม่ให้ยังชักดิ้นชักงออีกโดยเป็นความน่ารักที่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะเขาได้เผยแพร่คลิปสุดน่ารักของลูกช้างตัวหนึ่งที่ชื่อพลายดาวมงคลซึ่งเจ้าของนั้นได้พามารอใส่บาตรให้พระตอนเช้าโดยระหว่างที่รอใส่บาตรค่ะเจ้าดาวเนี่ยพยายามจะขอกินทุเรียนที่แม่นำมาใส่บาตรแต่เจ้าดาวก็ทำท่าทีขอกินใหญ่เลยด้วยความป่วนของเจ้าดาวรอไม่ไหวเลยลงไปชักดิ้นชักงอเหมือนเด็กเล็กงอแงจะเอาของจนพ่อเนี่ยต้องบอกกับแม่ว่าให้เอาให้ลูกกินก่อนจนแม่อดใจไม่ไหวเลยเอาทุเรียนป้อนใส่ปากไปคำนึงกินไปคำนึงก็ฟินเลยค่ะพอฟินเนี่ยคำเดียวดูท่าจะไม่อิ่มและเจ้าดาวเลยลงไปชักดิ้นชักงอขอกินอีกแม่เลยบอกรอแป๊บเดียวขอใส่บาตรก่อนพร้อมเรียกบอกว่าอ้วนครับรอใส่บาตรก่อนแม่จะเอาให้กินแต่ก็ไม่วายขอชิมอีกแม่ก็อดใจไม่ไหวเลยเปิดทุเรียนให้กินอีกบอกชิมไปชิมมาหมดคักๆเลยจำเป็นต้องป้อนให้ลูกกินกว่าพระจะมาทุเรียนก็น่าจะหมดถาดแล้วล่ะลูกช้าง